อุ้ยกลับมาเฮือนกันเนาะสำโรคพยาบาลสบายดีพี่น้องแม่ยังอะดิ
ไปกินอันปลาแห้งเพราะว่าหงึกงักหงึกงักกับฮ้อนก็เด้อปิดปะพริกยังบ่ทันแล้ว
<laughs>
โอ้ย ไปกินปลาแห้ง
มี แม่ใหญ่อนุแตนบ่เนี่ยเออ
สบายดีพี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนพี่น้อง
มาจอบเอื้อยบ่
มาเจาะเบื่อ
เออหยุดหยุดก่อน
หาเขาจักเซาซุยเว้าเนาะ
<laughs> น่ะอันนั้นก็คิงเย็นแล้วเด้มันอยากเสียเงินอย่างว่าครับไปเสียเงินมากินยาเขาเจ้าน่ะดีแท้ๆกอกลงไปอึกหนึ่งกันน่ะนะคิงเย็นขึ้นโลด ขี่ก็ขี่บ่ขี่3มื้อแหละขี่สัตว์ปวดแล้วไปกินยาเขาเจ้าน่ะ
เอาไว้แต่มื้อแรกก็เศร้าแล้วไป แล้วบ่ไปเฮ็ดอะไรก็ได้
โอ้ยก็เพิ่นสิลงนี่แล้ว
เพิ่นสิเช่าให้ชื่อซาลาให้กินเฮา
โอ้ยไข่แล้วไปโลดนะโรงหมอนะ
ก็
ไปหาญาติโรงหมอ ไข่แล้วมันไปโลดโรงหมอนั้นสบายดีพี่น้อง
<laughs> ไปได้หามมึงน่ะ
บายมึงขิงมันอยู่
บักอันนี้ก็ปุ้ย อ้าว
อัน
คือขี้เย็นช่วยๆซะนะ
โอ้ยมันกินยา
มากินยา
บ่โน
ยาให้กิน
แล้วมันนอน
มันหนักเมื่อยมันพลอยทีนี้ไปมักสไลเดอร์พู้นแม่เขาเต้นโด่งๆอยู่ว่ามึงมีแฮงบ่
ไปยังไง มึงเราบอกให้ไป
ถ้ามึงมีแฮงก็ไปขี่สไลเดอร์ไปสิเอาเงินให้นี่เอ้า
กินข้าวแล้วก็
มันจะไม่แห้ง
ไปบ่
ยาให้กินเม็ดหนึ่ง
เซ่ไปแถวมักสไลเดอร์บ่เอาเงินนี่อะ
มืออื่นบักเตะบักห้ามเตะมาขี่เสเลยเด้อ
อะ ไปบ่
บ่ไปมื้อนี้บ่พาไป
บ่ไปแล้วยังเมื่อยอยู่
มื้อฮื้อจะไป
เอาเอา
หาเด้นะนางอันนี้เพิ่น
นางเอกจะมากินหมากกล้วย
บ่น่ะ
ทีละบ่นี่
เขาเจ้าเผาแล้วแล้วพอทะฮิบมาแล้วตะกี้เฮาว่าสิมาเอาเจ้าหาแล้วค่ำๆยังไปส่งลาวว่าซั่น
ยิบกับไปผู้บอก
ไปเผาสูตรเผาหยังหั้นเด้
เพิ่นบอกให้มาแต่เช้านี่พุ่นบ่ให้ตะกี้ว่าสิเมื่อ
พอเผาสูตรเราอยู่พี่
อืม
เลย
อยู่พี่กับเผาถิ่มเลย
อืม เผาพร้อมกันนั่นแหละ
เครื่องเผาคองให้ไปเผาถิ่มให้
ยวนไปเผายวนผู้ใดแม่มันเฮ็ดกะเนี่ยเจ้าน่ะ
ตัวใดบ่เอาเลยให้ไปเผาบ่อนเล่าสิอยู่
พระเจ้าให้เผาบอก
เขาเจ้าก็มุ่นยะพ่อไปคักแน่
หัน
โอ้ยพอกันแหน่บ่ไป
เอามานี่เฮ้ยมา
อืมมุ่นยะพ่อไปคักแน่ ยะพ่อเฒ่าหั้นเด้ไป
พระเจ้าให้เห็ดแบบสั้นบ่
อืมก็เผาเครื่องเผาของจูนให้นำทางพี่น่ะ
ตัวใดบ่เอาเนาะตัวใดเอาเอาเมียน
เออ อืม
ว่าใช่เลย
ป้าเอาขากล้องให้หน่อยป้า
ก็ถือว่าเป็นกองพรลาวนะฮะเนาะ
หาเด้น่ะ แม่นไปกองพร
แล้วว่าเพิ่นสิอยู่นั่น
อืมแนงเอาโบกเขาก็ไปทางไปเฮ็ดอิหยังคักแน่
หวดหมอหนึ่งเพราะอีหยังเขาให้เอาให้เบิด เทิงหวดเทิงหมอหนึ่งและเทิงหมอแกงและเครื่องผ้าเขา
อืมน่ะนี่ถามยายคุณผู้ไปเห็นนี่
เอาให้เบิด
แบบมันเป็นวิทย์เนาะเห็ดก็จะเห็ดมันเป็นวิทย์
มันวิทย์มันว่างให้เราเอาไปของเรา
อืม
เสื้อผ้าตัวใดบ่เอาให้เอาไปให้ หลุดนะกะขั้นว่าให้เราก็ไปอันให้วัดไปบังให้วัดแล้วก็มาแล้วไปไทยเอา
ไปบัง อืม
หลุดเรานะ
ไปไถเอาเท่าใดก็ได้
นี่จะยังพอท่าผู้เดียวไป
อือคือเห็นยายพ่อองค์เดียวหรือสององค์บ่
เขามามนนะบ่เขาว่ามุนเนี่ยพอเนี่ยยังคักแน่เด้อ
อืม หากเห็นเฮาลีเห็นแต่องค์เดียวหากเจ้าหลายกว่าหั้นบ่จักก็บ่ฮู้คือกัน หากมียายพ่อองค์
ไปแต่งหายกองเมียนหายเสานี่ แล้วก็
กองปืนกองยางหักแหน่ได้เนาะ
ซุยเขาไปนำมาให้อันนั่นนะ
เห็ดคือก็เห็ดกองปืนกองยางหักแหน่ได้เนาะเสือยางใส่
นำมาใหญ่เงื่อนไข
อืมเฮ็ดคือกองพรแหละแม่เฒ่า
คือกองพ่อนี่แหละ
กะเพราใหญ่เป็นทึ่นๆนี่
คนโจกได้คนโจกนะ
บ่พัดลมบ่มีไฟ
เงาไม้เล่านะก็เอาหายอันหนึ่งละคนมากองละหนึ่งละหนึ่งนั่นก็ได้เมียว่าเองอยากเอาหายเล่าโต๊ะกับแบกไปใส่หายเล่าไม่เจ้าคนมานั่นเป็นกองละหนึ่งอยู่แถวนั้นนะ เอาให้เล่าเฮาว่ะตัวใดตัวสิหายเอ๊ะสิหายไม่เหงานี่เหงานี่เอาหายเหงาบอกใหญ่เราเอามาเมียในเหงาบุกน่ะ
ก็สิเผาก็สิเผานำกัน
อืม
เผาใส่
นั่นแหละเผา
อืมเผาใส่กัน
เผาใส่ให้ เผาให้มันเป็นกองพรอยู่นะฮะ
ว้าย อีน้อยๆนี่เฮ้ย
เออก็จะบอกให้เผาพร้อมกันโลด
อืม
แล้วก็เฮือนนั่น
ทางผู้กับเผาทางนี้กับเผา
เออทางผูกกะเพรา
ซีเมนต์นั่นเข็มโทรมาเนาะ
ก็สิแม่นเด้
บ่าวดาวโทรมาว่าเผาเลยทางนั้นนี่เดี๋ยว
บ่าย2โมงบ่ได้หิบเข้ามานะเฮาสิมาเอาเจ้าน่ะของเจ้าบ่าย2โมงออกเมื่อเนาะ
บ่าย2 โมง
ออกพออาทิตย์ว่าแล้วเรียบร้อยแล้วบ่ให้เราเมื่อก็สร้างค่ำๆจึงไปส่งว่าซั่นนะ
ซีเมนต์ทางนั้นโทรมาบอกว่าเผาแล้วแล้วก็เผาพร้อมกันเขาบอกไปสิ
อืม
จะลงพร้อมกันแล้วนะ
เขาลงพร้อมกัน เขาไปแต่งให้กองบักใหญ่สูงเสือก็เป็นศอก แล้วก็สุปห่มโตโตเล่าเสือเล่า
อืม อืม
อันเมทาสู้เขามาคนเราเสานี่
อืมอืม
อืม
เขาก็แต่งถา
อืม
อืมอืม อืม
ตู้น่ะจูดธูปเด้อเฮาว่ะคันเฮาบ่ได้มาก็ได้ให้จูดธูปขึ้นแล้วก็บอกเล่า
แม่น
อย่าน้ำลงดินน่ะก็ให้บอกเล่าว่าของเจ้าปันกันสายขอกสายค่าคือทิมพี่หั่นแหละเฮาว่ะ
อืม
เฮ็ดเบิดทุกอย่างแล้วก็เลย
เฮาก็เฮ็ดคือฮีตซุมเฮาแหล้วเนาะเฮ็ดแบบซุมเฮาเคยเฮ็ดแหละก็ส่ำเผาผีกันแหละเฮ้ย
เฮ็ดเฮา ก็แม่นเฮา โตนั้นเฮาบ่ให้เมื่อเพิ่นว่าเช้านี่โบราณบอกไปนำเอา <laughs> อันนี้ใครว่า บ่ให้ตัวเมื่อได้แม่เบิ้นเมื่อได้อยู่นำกันนิดนำกันซะก่อน
อืม
ว่าก็บ่ได้ว่าสิบ่ได้มา
มันก็ยากได้มันก็เนาะมันก็ต้องยาก
แล้วผู้นี้ผัดไข่เพราะว่านำเขามาปะโรงหมอปากซอง
โอ้ยแล้วบางอย่างถูไปตาดตาดไปแถวน่ะเยื่องหาหยังก็เป็นหมาเห่าใส่ มือตายทำอิฐนะ
แต่เมื่อคืนน่ะบ่ฮู้เมื่อเขาก็ว่าเห็น
อือหาเว้ย
พอจะไล่นำแม่เฒ่ามาเฮ็ดได้ใส่เจ้าน่ะ
โอ้ย โอ้ยมาอยู่ อยู่ได้สิ
พ่อของแม่สาวสุยพี่น้องพ่อใหญ่ไหล
โอ้ย บักเดน่ะเขาก็จบปุ๊บบักเดลูกมาพังน้ำกันสิว่านี่ได้
อืม
อืม
ไม่ใหญ่พัดลองอันน่ะ
อืมอืม
ลองคือ
เพิ่นจะต้มให้เพิ่นกินบ่
ลองแก่อย่างนี้
อืม
ใจอยู่
ข้าว
กัวเกี้ยกัวเกี้ย
บ่กินพอคำข้าวเหนียวน่ะ
แล้วต้มข้าวเจ้า
จนว่างูบ่
บ่ข้าวเหนียวไปหุงคือข้าวเจ้าเราบ่กินข้าวเจ้า
เปิดก็ไพ่เปิดเดี๋ยวไฟซ้ายนี่ นอนหัวขึ้นไปเดินอวยปับ
เจ้าบ่กินข้าวเจ้าสิหุงข้าวเหนียวให้มื้อนี้
หัวเข่าจับนี่เปิดใส่เบิ่งนั่นเปิดมือมึงแล้ว
เพิ่นน่ะน่ะเอามาให้ กินหลายเติบเด้
ไปที่ว่าบ่เห็นมีหยัง
กินบ่
กินหลายเติบมันเหลือเท่านี้ไปตักมาจึงกิน
มีหยังเด้เด้เด้เฮากับบักเด้พนอนหลุมเนาะ
อืม
น้ำปลาใส่ให้
ลงไปหลุมแล้วมันเดือนแจ้ง
ขี้เย็นแล้วเด้ลูก
เดือนแจ้งประตูใครของเบิดมันยามเละมันฮอดได้เดือนแปดบ่
เช้าแล้วได้นี่ ไปมาขี่สไลเดอร์
ตายโอ้ยคนไปเบิ่งเห็ดบักพริกเด้อนั่นเด้อ
ลุงหลายตายแล้วปะ
ไปอยู่
นั่น7 เดือน 8เนาะ
บ่ ไปอยู่ทำไปอยู่ไป
ยาม
บ่
ยามหนาว
มึงสิไปเด้
มันเบาแน่แล้วนะ
มึงไปขี่รถมึงสิไปขี่รถซิ่งบ่
บ้านนี้ห้อย เด้เด้มึงมานี่เด้เด้
มึงฮ้อน ลงอาบน้ำไปลูกเอ้ย
ไปปลุกระบามึงมาดิ
ลงอาบน้ำไว้ให้มันถ่ายคิงไว้ลูกเอ้ยลุกลุก
เนี่ยแท้ลุงไร
ลงอาบน้ำมันสวงแล้วไปขี่รถซิ่งเซาเงินให้นี่ลุกลุก
ลุงสุกลุงไรอยู่เฮือนค่ะ รถแกลุงไรมาลุงไรแต่สว่าตายคารถรถแกลุงไรก็มาจอดน้ำขางเฮือนนะ
รถซิ่งก็มีฮะ หันไข่เครื่องก็มาแล้วฮะ หิไปลุกลงไปอาบน้ำมันถ่ายคิงแล้วมาถ่ายเสือใหม่นี่นี่มันนุ่งไอ้ตัวเก่านี่
หากบริยานจักดี
หิไปลงไปอาบไว้
ก็บ่คิดว่าลุงไรอีกไร
ไปทางไหนไปอาบในซ่านนี่ไปนั่งอาบในซ่านนี่
ก็ยากมึงอย่าโพดมึงพวกโลดสิว่านี่แหละ
ทางงานไม่ทราบก็ได้
ไปนั่งอาบในซ่านนี่ลูกอ่ะ
เป่งอาบเลยครับ
เฮ้ยไปคายประตูทางไหนอยู่บ่
แล้วบ้านนี้เขาว่าสิมาอยากสั่งให้แหละให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานให้เราเป็นหมู่ผัวปลาทุ่ม
ให้มันอาบในเฮือนแล้วห้องบ่
เอออาบไปทางเงินนี่ฮัม
เด้ปลาทุ่มหลังจากยายถาตายแล้วก็เราเอาต่อ
ห้องบ่ได้มันสูสบู่
เรามาเอาปลาทุ่ม แล้วบ้านนี้ พอบุกหน่อยมาเรานอนอยู่พี่เราเผาผักชีเนาะบักเด้ขึ้นมานำมันเดือนแจ้ง
อืม
แล้วบ้านนี้แหละเป็นพี่ช้างเราอ่ะพอบุกลงไปแต่พอคำลงไปเพิ่น จะเป็นหยังแล้วก็เกี้ยก็เกี้ยอยู่ทางพี่ถือถาดถือถาดดู
เราก็สิคืออัน
แท้พ่อใหญ่ไลมาหลอก
อืม
เราก็สิคือฮอดผัวเราหักเราก็ย้าน
เสียงขับที่พี่นาง
ย้านนะ
แล้วบ้านนี้ห่วย
ตีนทางใดก็ชวนมา
น่ะใช่เป็นมีหยังยังไปนี่ไปนอนไปขึ้นนอนอีกบักเดขึ้นมานอนนำบาดนี่
เออ
เดเดบักเดนอนกับปิ่นตีนสกันเนาะว่าซะบักเดกับปิ่นหัวขึ้นเทิงบักเดกับปิ่นหัวเมื่อทางบ้านน้ำมง
อืม อืม
ข้าวหนึ่งป่าโผโคขึ้นอีแหล่ขวาขวาขึ้นมาอีกดังเท่าใด
อย่าคือเป็นเสือเป็นอิหยังนี่บ่
คืองูเห่านี่ได้
ตั้งมาหลอกโลดได้หาแม่เฒ่า
มัน คือเสืออยู่คือมัน
พอบอกลงหลอกเห่านั่นก็จะคืองูเห่านี่
คน ขวาอยู่
มา
เป็น
สิ
เศร้า
ผูผูใส่
ว่าได
อันนี้บ่ได้เว้าอันกับไผดอกพี่น้องเว้ากับพ่อใหญ่แม่เว้ากับพ่อแม่สาวสุยพ่อใหญ่
แล้วบ้านนี้
เป็นผีเป็นเพจเนาะ
ไลผู้เลาเสีย เป็นผีเป็นเผต
คนตาย
คันว่า
บัก
อัน
เป็นผีเป็นเผตแล้วก็เว้าโลดว่าเป็นผีเป็นเผต
เดนั่น ตัวเองก็ซื้ออยู่นะ มึงอย่าโกโกโกโลอยู่ทั้งหัวนี่ป้าเอ้ยนะขานี่
อืม
นอนเซยอยู่ในมุ้งสิว่าเนี่ยป้าเอ้ยก็บ่ได้ย่านจังนี้
อืม
บักเดนั่นเฮานั่นโอ้ยเพิ่นเฮาโคตรว่าสั่นเพิ่นจังได๋เฮาย่านได้โกเกะโกเกะเจ้าเมื่ออยู่บ่เพิ่นเฮาก็เมื่อแล้ว
อืม
ของบ่บอก
คนหาก็นอนบ่พอ10 นาทีเนาะ
ของบ่บอกเล่า
บ่ได้บอกสิว่าอันใด
ถ้าเกิดบ่ดีเป็นสุขจ้าไป
บ่เว้าอีกนะเฮาก็พื้นเฮาก็ใจเฮาก็บ่อยากเว้าอีกว่าจังซะ
ไอ้บอก
อืม
เฮาเซยอยู่
อืม
ใจก็บ่อยากพาเว้าได้
เป็นเพจที่
มานี่ ข้าวหนึ่งบานี่ขึ้นอีกเฮ้ยคุณสุดที่สองสอดเจ๊อยู่พื้น
ใส่อันนั้นนะ
เออ
เลย
ใส่เงียบ
เออ
โอ้ย
โพดว่าหลอกเนาะเป็นเพจได้นะเขาเจอนะเป็นเพจอันนั้นน่ะ
หลอกหลอกอันนี้ก็หลอก
ได้ของเลยว่าคนมีแนวเห็ดเราตายดิ
มึงจะบอกว่ามากลัวเฮาอยู่แบบสิว่าจะซะ
โอ้ยคอเราซ้ำเน่าเบิดพ่อใหญ่ไลเราตาย
มีแนวเห็ดเราตายมีผีตีเรา
ที่ว่าโกเกะโกเกะ
เขาตีกันคอซ้ำเน่าเบิดคอเนาะคอพ่อใหญ่ไลน่ะเฮายังจื้ออยู่
เป็นเพจบาด
เป็นเพจ
ที่ว่า
คอนี่ซ้ำเน่าคือกินไม้ค้อนสดๆใหม่ๆนี่
โกเกะ แบบสิเสียหันใจน้องเด้อเสียหายป่ะ
อืม
แบบสิ
อืม
เป็นโกเกะโกเกะอยู่
ของเราก็เป็นบ่ได้พอตายเนาะไปโรงหมอเพราะว่าตายแล้วใหญ่ไรก็เป็นที่บ่พอตาย
จนมื้อเช้ามาพี่แล้วบาดนี้ลุงเอ้ย บาดนี้บ่อยากก้าวขึ้นหอนนอนแล้วบาดนี้ย่านแล้วบาดนี้
อืม
มื้อน่ะบ่ได้ย่านจักดี
อืม
มันจะโกกมึงโกกเด้อมึงโกกอยู่หั่นแหละนอนเซยดีว่านี่แหละ
อืม
บักเดนั่นสองเทื่อจะได้ยินบ่เฮานั่นจะสิตีงบ่ได้เพิ่นว่า
<chuckles> เพิ่นว่า
สิบ่ได้ยินได้ไสในเทิงหัวกูนี่เฮาว่ะ ห้องอยู่ในข้างหัวกูนี่ว่ะ
อืม อาบแล้วเปลี่ยนโซ่ใหม่เอาเสื้อไปถิ่มตัวนี้นุ่งตัวใหม่
มึงจะโกกมึงโกกเด้อบ่
ไปเลย
หานุ่งตัวใหม่
จักห้องย่านเด้อซื่อๆสร้างเป็น
อย่ามาปลุกมาหยังเนาะ อีไม่
มันขมั่งมากกว่าบ่จักห้องย่านผีสำเฮา
นี่อยากเห็นมักสไลเดอร์แหละ
ซื่อๆมึงโกกมึงโกก
ซื่นแน่นบ่
ตื่นแล้ว
กู
ไป
มัน
เมื่อยเบิ่งแล้วมันเบิ่งบ่เห็น
หาหมอเสียเงินแล้วก็
ถ่าย
หยัง
ซื่น
แล้ว
สายสัตว์ปวดโลด มินหุยโลด
มวยเลย
เขาเป็นบอกแต่ทำอิฐสิเศร้าขึ้นมามาบอกลุงเอ้ยว่ะ
ไปดื้อเฮ็ดหยังอีก กำลังซื่นนะหากบ่ทันไข้แรง
อย่ามาโกกเจ๊กใส่ได้บาดมื้อแรงนี่ว่ะสิเบิ่งอยู่แย่งเด็กเล็กลูกเล็กน้อยก็สิเบิ่งให้ดอกลูกหลานบ่ป้าบ่ทิ้งดอก
คอก็จนยาวโอ้ย
แล้วหัวยังวะ
ใส่ชุดนะ
เฮาก็พัดกันเฮาก็ชีวิตแต่เดียวนี่แล้ว
ใส่ชุดนกกระย่างก่อนนะ
สาวนวล เฮาผัดมีกระเป๋า เป๋าห้ำในตลาด
มาแก้กระเป๋าอยู่เบิดคืนแม่วะ
แก่กระเป๋าอู้มึงมามึงกินโลดว่ะ
อืม
มาแล้วบัดยังคือเก่ากระเป๋าห้ำน่ะ
เออ
อ้วนอ้วนแก่ไปแก่มา
แก่เป๋าห้ำอยู่พัวพัวเดียว
อีแม่น่ะคิดว่าหมากินหำ ให้มึงกินโลดว่าซั่น ตื่นยามมื้อเช้าก็ปอหำไปคือเก่า
เอื้อยนวล
โอ้ ของหมู่เนาะ ก็มาบอกมาหากันหั้นแหละ จะเป็นอะไรยาย กินยาลาวเวียดลงไป
เออ กะเบาแน่
กินอยู่น้ำในอีหยังนะ
กิน
เศร้าแล้วบ่เจ็บท้องเศร้าแล้วมัน
กินแล้วมันดุในน้ำแซ่
อันน่ะ อันแม่ใหญ่นั่น
มานอนแล้วหลับ
อย่าคือตีเหล็กตีขางนี่แม่ใหญ่น่ะ คือทำอิฐน่ะ เฮากับ
แม่ใหญ่ไส
เมียบ่ขาย
แม่ใหญ่ล้วน
แล้วคืนที่สอง ยามมาแลง เพิ่นว่าเฮ็ด ไปแต่งตั้ง แต่งตั้งหั่นล่ะ พาไปบ่ เฮาสิเบิ่งดอก พ่อใหญ่ก็ได้ อย่ามา
เฮาน่ะต้องบ่ฟื้นบ่เว้าอีกนะ ก็สิว่าเขาคือว่าพอไรอยู่เฮาบ่เฮาเว้าเฮาเซย
พอถ้ามองเห็นค่ะแล้วมาขูดผาเฮือนอันนี้ครัวครัว
เกียยังมึงกลัวมึงไปโลด
เออ
ย่านมึงดอกว่ะ
เออ แบบมาบอกออกมาอีหยังหั่นนะ
ว่าเป็นเหตุแต่มื้อละจะอันผูกคอตายผู้อันละบ่าวที่สู้
ยิ่งเขาบอก เสี่ยวเจ้าบ่ฮู้เสี่ยว
จะคือเจไลเนาะ
เออ
หน้าเจ้าอันนั้นจะเหมือนเจไลบ่ะ แต่ก็อยู่ชายเดียวนี่เจไล
ไปใส่เสื้อได้ไหมหำ
เอาผัวอยู่
เออ เอาผัวมา
ใส่ได้ไหม มึงจะไปติเล่นสไลเดอร์นะ
ไปได้บ่
มึงไปได้ติ สิได้มาพากันไปได้ก็ไปโลดแหละ อันรถซิ่งเขาน่ะก็ 20 บาท สไลเดอร์น่ะก็ 20 เออ รถซิ่งน่ะก็ 20 บาท
ขี่รถ
มึงจะไปขี่รถซิ่งก็ขี่ 20 บาท รถไฟแบบอยู่สวรรค์หั่นน่ะ
ผัวตายไปแล้ว
มันอะไรหำ มันยังแดด
ค่ำจักหน่อยจังไป
เศร้าเลย
อันเจ้าบัวเพิ่นน่ะ
เอาสิอ้าย
เอาสิอ้าย
เอาบ่าวอัน
บ่าวเหมา
เหมาเหมา
เออ พี่น้องเอ้ย ว่าไข้แน่แล้วพี่น้อง อีน้อยก็ว่าไข้แน่แล้ว
หนาวเนาะ โอ้ยหนาว
ผัวอันกายก็
ยูกิก็แล่นได้นำก้นนะ คันนำก้นแน่ละ ไข้แน่และนำก้นนี่ ผู้แหละบ่าวใจก็สิได้ไปคั่วงัวซอยเขาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
คือโซ่นักไปเลยครับ ว่าหันว่าโซ่นัก เศร้าบ่
เจ็บไข้มาแล้วยาก ไป บัดค่ำๆ มาช่วยจังสิไปจอบเอาบักหำ
ไป
บ่ น้องบ่เอาไปกะซ่าง น้องมันยังบ่ไข้ บักหำไข้แน่ บักหำไปเล่นโลด ค่ำแล้วมากินยาเด้อ ห้ามกินน้ำหยอกน้ำเย็น หายไปน้ำน่ะ
แล้วมื้อบุญก็ให้เขามาเอาออกมา
เขาก็หาสาวไหลสาวไหลบ่
เออ
ต้องไปต่ออีก
คานมาพี่
ไปนอนนำผู้เพื่อน ได้มาเพื่อนละคืน มื้อลำเรื่องก็ออกมาแล้ว
จักสินำกันหรือบ่นำกัน คำว่าใหญ่ ใหญ่สู้บ่ได้เข้ามาก็ย่านสินอนนำสาว
ต้ม
เอ็ด
มาอยู่
หมูเด้ง
อุ้ยเจ้าเย็นเฉยๆช่างดิ
อันนี้ตัวนางอันนี้ตัวหมูเด้ง
เขาก็กินเยอะนะกินแล้วนมนะ
ตามก้นไปอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ย อันลงก็บ่ได้เบิ่งได้ลงนะก็ ส่ำนี้แหละพี่น้อง
อย่างเชื่อ